ฤดูใบไม้ผลิหรือว่าฤดูสปริงนะคะ มันก็จะมีผักอันนี้ออกมานะคะ เป็นสลัดป่านะคะ รสชาติของเขาเนี่ยก็จะเหมือนสลัดที่ขายในห้างเลยนะคะ จะมีลักษณะแบบนี้ ใบยาวนะคะ เห็นไหมอันนี้ออกในสวนนะคะ สวนเราเนี่ยกว้างมากๆ แล้วก็ติดกับแม่น้ำนะคะ ฝั่งโน้นเห็นไหมนะคะ แล้วก็ผักอันนี้ก็ขึ้นอยู่แถวนี้นะคะ ถ้าอีกสักพักหนึ่งนะเขาก็จะออกดอกเป็นสีขาวเล็กๆ ดอกเล็ก ๆนะคะ นี่ เราเก็บทุกปีเลยนะคะ ในสวน นี่เห็นไหมกำลังเริ่มออกเลยนะเดือนนี้นะคะ นี่เห็นไหมอันนี้ รสชาติเนี่ยเหมือนผักสลัดในห้างเลยนะคะ เห็นไหมเนี่ยเราเก็บใส่กระมังเดี๋ยวต้องไปล้างให้สะอาด ต้นหนึ่งเนี่ยสามารถแตกออกได้หลายกอนะคะ บางอันเนี่ยก็กอใหญ่ มันชอบออกในแปลงผักที่แบบว่าเราทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็พวกน้องทากเนี่ยแม้ตัวเล็กๆ ชอบกินมากๆเลยนะคะ จะไปอยู่ข้างใน อันนี้คือตัดมาเมื่อกี้สดๆเลยนะคะ จากในสวนนี่ เห็นไหมตรงนี้เนี่ยนี่นี่มีอีกต้นหนึ่งต้นแบบนี้ หน้าตามันก็จะคล้ายกับดอกไม้อีกชนิดนึงแต่ว่าดอกไม้นั้น เดี๋ยวถ้าเห็นจะถ่ายให้ดูนะคะ ในสวนมีเหมือนกันแต่นี่นี่ก็เหมือนในห้างทุกอย่างเลยนะคะ เหมือนที่ขายในห้างแล้วก็รสชาติก็เหมือนทุกอย่างเลย อันนี้คือข้างหลังเขาจะแตกเห็นไหมกิ่งก้านอะไรน้อยๆนะแตกหน่ออยู่ข้างในนะคะ เนี่ยแล้วก็มีตรงนี้อีกนี่เห็นไหมอร่อยมากเลยนะผักสลัดชนิดนี้นะคะ รสชาติดีมากๆเลย เหมือนที่เขาขายเปรียบเลยนะ แต่ไม่รู้ว่าประเทศอื่นเรียกอะไรนะคะ เรียกผักอะไรเนาะเห็นไหมเนี่ย เป็นกอเลยแล้วก็เนี่ยมันจะออกแซมกับหญ้านะคะ ถ้าขึ้นในสวนแบบนี้คือตรงนี้ปลอดภัยนะคะ ถ้าขึ้นตามสวนสาธารณะหรือว่าที่คนเดินก็ต้องระวังพวกหมาหรืออะไรฉี่ใส่นะคะ แต่ที่นี่เนี่ยไม่มีนะคะ เป็นอุทยานธรรมชาติแล้วก็เป็นสวนที่ติดใกล้กับแม่น้ำนะ มันก็เลยปลอดภัยเนี่ยสองต้นใหญ่ๆนะเราก็จะตัดข้างล่างออกไปก่อนนะคะ ตรงนี้ เพราะว่าเราขี้เกียจล้างมันสกปรกนะคะ เนี่ยตัดขึ้นไปนิดนึงอย่างนี้ก็กินได้ล้างให้สะอาด อร่อยมากทุกคนผักอันนี้นะคะ เนี่ยมีตรงนี้อีกกอหนึ่งกอสวยเลยเห็นไหมคะจะออกแซมกับหญ้าเราก็จะเอามีดเฉาะรากของเขาข้างล่างแล้วก็ขึ้นมา อันนี้เป็นหญ้านะคะ หญ้านี่ก็ดึงออกไปก่อน เห็นไหมอันนี้กอ กอนี่กำลังงามเลยเห็นไหมแตกออกหน่อออกเยอะแยะเลยเพื่อนๆดู แตกหน่อออกมานะคะเนี่ยเห็นไหมน้องทากชอบมากๆนะ ถ้าเอาขึ้นมาปุ๊บนะจะเห็นทากตัวเล็กๆ กินนะคะ อยู่ข้างในนี่เห็นไหมตัวสีดำๆตัวเล็กๆกอนี่สวยละดูข้างหลังเดี๋ยวเราจะกลับด้านให้ดู เห็นไหมเขาแตกหน่อเต็มเลย นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาตรงนี้ทิ้งก่อนเนี่ยใบตรงนี้นะคะ ทิ้งไป แบบนี้เห็นไหมอันนี้ก็กินได้นะคะ เป็นหน่อของเขาที่แตกออกมาหน่อเล็กๆแล้วก็นี่ต้นเขา เล็กๆต้องไปล้างให้สะอาด สลัดชนิดนี้เนี่ย มันมีทั้งแบบซองที่เขาขายที่เราเอามาหว่านได้นะคะ มันจะมีที่เขาขายใน ในร้านต้นไม้เนี่ยจะมีทั้งใบยาวแบบนี้แล้วก็ใบ กลมๆนะคะ รสชาตินี่ก็เหมือนกันเลยนะ ส่วนมากจะหว่าน ก่อนฤดูหนาวจะมาถึงนะ ถ้าเป็นที่นี่นะคะ ที่ฝรั่งเศสเนาะ นี่นะคะ